การออกแบบสื่อมัลติมีเดียเพื่อการศึกษา การออกแบบสื่อมัลติมีเดียเพื่อการศึกษา สื่อมัลติมีเดียเพื่อการศึกษาหมายถึงสื่อดิจิทัลแบบปฏิสัมพันธ์ที่สร้างและใช้งานด้วยคอมพิวเตอร์ ประกอบด้วย 3 รูปแบบ คือ คอมพิวเตอร์ช่วยสอน CAI สื่อผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หรือ WBI และ อีเลิร์นนิง คอมพิวเตอร์ช่วยสอน หรือ CAI เป็นการประยุกต์นำคอมพิวเตอร์มาช่วยในการเรียนการสอน โดยมีการพัฒนาโปรแกรมขึ้นเพื่อนำเสนอเนื้อหาในรูปแบบต่างๆ เช่น การสอนแบบติวเตอร์ การจำลองสถานการณ์ หรือแบบการแก้ไขปัญหา ลักษณะของคอมพิวเตอร์ช่วยสอน คุณลักษณะของคอมพิวเตอร์ช่วยสอน ประกอบด้วย 4 ประการ คือ 1. สารสนเทศ 2. ความแตกต่างระหว่างบุคคล 3. การโต้ตอบ 4. ป้อนผลกลับโดยทันที การออกแบบบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน 1. เริ่มจากสิ่งที่รู้ไปสู่สิ่งที่ไม่รู้ 2. เนื้อหาค่อยๆเพิ่มขึ้น 3. ในแต่ละกรอบจะต้องมีการแนะนำความรู้ใหม่อย่างเพียงพอ 4. ในระหว่างการเรียนจะต้องทำให้ผู้เรียนแต่ละคนมีความเข้าใจ 5. การเลือกคำตอบที่ผิด 6. การเรียนด้วยวิธีนี้ทำให้ผู้เรียนได้ความสามารถของตนเอง หลักการออกแบบ 1. เร่งเร้าความสนใจ 2. บอกวัตถุประสงค์ 3. ทบทวนความรู้เดิม 4. นำเสนอเนื้อหาใหม่ 5. ชี้แนะแนวทางการเรียนรู้ 6. กระตุ้นการตอบสนองบทเรียน 7. ให้ข้อมูลย้อนกลับ 8. ทดสอบความรู้ใหม่ 9. สรุปและนำไปใช้ บทเรียนประโยชน์ของบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน 1. สามารถให้ความรู้และตอบสนองความสามารถของผู้เรียนได้ 2. สามารถคำนวณได้รวดเร็วและแม่นยำ 3. ช่วยสอนความคิดรวบยอด และทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี 4. สามารถเรียนได้อย่างไม่จำกัดเวลา และทบทวนได้ตามที่ต้องการ 5. สามารถจัดแผนการเรียนการสอนได้ดีด้วยการที่ผู้สอนสร้างโปรแกรมที่มีขั้นตอนและระบบที่ดี สื่อผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตหรือ WBI สื่อผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต คือ เป็นการเรียนการสอนที่อาศัยโปรแกรมไฮเปอร์มีเดียที่ช่วยในการสอน โดยการใช้ประโยชน์จากคุณลักษณะและทรัพยากรของอินเทอร์เน็ต มาสร้างให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความหมาย โดยส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้อย่างมากมาย โดยส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ทุกหนทาง ลักษณะของสื่อเครือข่ายผ่านอินเทอร์เน็ต 1. เป้าหมายคือการสอน 2. มีวัตถุประสงค์ทั่วไปและวัตถุประสงค์เฉพาะ 3. เป็นลักษณะการสื่อสารแบบสองทาง 4. การใช้เพื่อการเรียนการสอน แต่ไม่จำกัดว่าจะต้องอยู่ในระบบโรงเรียนเท่านั้น 5. รูปแบบของการสอนจะเน้นการออกแบบการสอน การมีปฏิสัมพันธ์ การตรวจสอบความรู้ โดยประยุกต์ทฤษฎีจิตวิทยา โครงสร้างการออกแบบเว็บไซต์การเรียนการสอน โครงสร้างแบบค้นหา เป็นโครงสร้างที่ไม่มีกำหนดขนาดรูปแบบ ไม่มีโครงสร้างที่ผู้เรียนต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเว็บ ลักษณะของเว็บแบบนี้จะมีการให้เครื่องมือในการสืบค้น หรือเพื่อค้นหาตามที่กำหนด ผู้เรียนสามารถเข้ามาค้นหาเนื้อหาโดยไม่มีโครงสร้างข้อมูลเฉพาะ โครงสร้างแบบสารานุกรม เป็นการกำหนดโครงสร้างแบบทรีหรือแบบต้นไม้ คือ เป็นการลำดับขั้นตอนเพื่อใช้ในการเข้าถึงข้อมูล หรือเครื่องมือที่มีอยู่ในพื้นที่ของเว็บ หรืออยู่ภายนอกเว็บอย่างมีระบบ โครงสร้างแบบการเรียนการสอน เว็บช่วยสอนแบบนี้จะมีโครงสร้างหลายอย่างในการนำมาใช้ในการเรียนการสอนให้ตรงตามความต้องการ ซึ่งรู้จักกันดีในชื่อของคอมพิวเตอร์ช่วยสอน ความแตกต่างระหว่างคอมพิวเตอร์ช่วยสอนกับเว็บช่วยสอนก็คือ เว็บช่วยสอนจะมีการเชื่อมโยงในลักษณะที่เรียกว่าไฮเปอร์เท็กซ์และเข้าถึงข้อมูลอย่างมากมายบนระบบอินเทอร์เน็ต ประโยชน์ของการใช้อินเทอร์เน็ตในการจัดการเรียนการสอน 1. กิจกรรมบนเครือข่ายคอมพิวเตอร์ช่วยเปิดโลกกว้างให้ผู้เรียน 2. สามารถจัดหาขุมทรัพย์ข้อมูลสารสนเทศมากมายมหาศาลแก่ผู้เรียน 3. สนับสนุนการสื่อสารและการร่วมมือกันระหว่างผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของผู้เรียนร่วมห้องหรือผู้เรียนต่างห้องเรียน การประเมินเว็บไซต์เพื่อการศึกษา 1. การประเมินเพื่อวัตถุประสงค์ 2. การประเมินลักษณะ 3. การประเมินภารกิจ 4. การประเมินการเชื่อมโยง 5. การประเมินเนื้อหา E-learning การเรียนรู้แบบออนไลน์หรือ e-learning เป็นการศึกษาเรียนรู้ผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต เป็นการเรียนรู้ด้วยตนเอง ผู้เรียนจะได้เรียนตามความสามารถและความสนใจของตน โดยเนื้อหาของบทเรียนซึ่งประกอบด้วยข้อความ รูปภาพ เสียง วิดีโอ และมัลติมีเดียอื่น ๆ จะถูกส่งไปยังผู้เรียนผ่านเว็บเบราว์เซอร์ โดยผู้เรียน ผู้สอน และเพื่อนร่วมชั้นทุกคน สามารถติดต่อปรึกษาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกันได้ เช่นเดียวกับการเรียนในชั้นเรียนปกติ โดยอาศัยเครื่องมือการติดต่อสื่อสารที่ทันสมัย การนำ e-learning ไปใช้ในการเรียนการสอนสามารถทำได้ 3 ลักษณะดังนี้ 1. การเสริม 2. การเติม 3. สื่อหลัก องค์ประกอบของ e-learning 1. เนื้อหา 2. ระบบการบริหารการเรียนหรือ LMS 3. การติดต่อสื่อสาร 4. การสอบหรือการวัดผลการเรียน ประโยชน์ของ e-learning 1. ยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนเนื้อหาและสะดวกในการเรียน 2. ผู้เรียนและผู้สอนสามารถเข้าถึง e-learning ได้ง่าย 3. ปรับปรุงข้อมูลให้ทันสมัย กระทำได้ง่าย 4. ประหยัดเวลาและค่าเดินทาง การเรียนแบบ e-learning จะให้ประสบผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพสิ่งที่สำคัญคือ การแสดงความคิดเห็นเพื่อเรียนและเพื่อเกิดให้ เรียนรู้ผู้สอนจะต้องมีการโต้ตอบอย่างรวดเร็ว เพื่อให้มีความรู้สึกในการเรียนจะไม่ต้องรอเป็นเวลานานกว่าที่จะได้คำตอบ จึงเรียนแล้วรู้สึกเบื่อหน่าย และอีกอย่างผู้เรียนก็ต้องมีการวางแผนและการรับผิดชอบในการเรียน จะทำให้ e-learning เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ